มาตรา34 วรรคหนึ่ง ห้ามมิให้นายจ้าง ปิดงานหรือลูกจ้างนัดหยุดงาน ตามกรณีต่อไปนี้ 1 เมื่อยังไม่มีการแจ้งข้อเรียกร้องต่ออีกฝ่ายหนึ่งตามมาตรา13 หรือแจ้งข้อเรียกร้องแล้วแต่ ข้อเรียกร้องนั้นแต่ว่า ข้อพิพาทแรงงานนั้น ยังไม่เป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา22 วรรคสาม 2 เมื่อฝ่ายซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อตกลงตามมาตรา18ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงแล้ว 3 เมื่อฝ่ายซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานได้ไกล่เกลี่ย ได้ปฏิบัติตาม ข้อตกลง ตามมาตรา22 วรรคสองแล้ว 4 เมื่อฝ่ายซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติตาม คำชี้ขาด ของ ผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน ตามมาตรา25หรือมาตรา26ได้ปฏิบัติตามคำชี้ขาดแล้ว 5 เมื่ออยู่ในระหว่างการพิจารณาวินิจฉัยของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ หรือ วินิจฉัยของรัฐมนตรี ตามมาตรา23หรือ คำชี้ขาดของคณะกรรมการ แรงงานสัมพันธ์ตามมาตรา24 6 เมื่ออยู่ในระหว่าง การชี้ขาด ของผู้ชี้ขาด ข้อพิพาทแรงงานตามมาตรา25หรือ26 วรรคสองไม่ว่ากรณีประการใดห้ามมิให้นายจ้างปิดงานหรือ ลูกจ้างนัดหยุดงาน โดยมิได้แจ้งเป็นหนังสือ ให้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานทราบ และ ให้อีกฝ่าย หนึ่งทราบอย่างน้อย24ชั่วโมง นับแต่ที่รับแจ้ง